สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัว หัวจ่ายลมครับ เป็น Threaded Blower nozzle นะครับ เป็นตัวหัวจ่ายลม ของ a t t Pool นะครับ ตัวนี้ นะรหัสนะครับ 27 นะครับ AS-27602 นะครับ Threaded Blower nozzle นะครับ สีขาวแบบนี้ครับ ใช้สำหรับสระว่ายน้ำที่เป็นไฟเบอร์กลาสได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเกลียวนะครับ ขันประกบนะครับ แล้วก็จะมีตัว ประเก็นยาง ใช้กับสระที่เป็นไฟเบอร์กลาสหรือเป็นอ่างสปาจากุชชี่เล็กๆก็ได้นะครับ เป็นหัวจ่ายลมนะครับ สวยๆเลยตัวนี้นะครับ ต่อใช้งานนะครับ ต่อตรงที่เป็น รุ่น 20 นะครับ ของท่อไฟนะครับ สวมเข้าไป ก็สวมทากาวประมาณนี้ได้เลยครับ